ตัวนี้เราเรียกว่าเม็ดผัก จริงๆเขาเรียกมันไม่ใช่ผักอัดเม็ดนะ มันคือสารสกัดจากผัก 5 สี เอางี้ก่อน พี่นีพูดให้ฟังง่ายขึ้น ในร่างกายมนุษย์เราโดยปกติแล้ว เราต้องการวิตามินจากพืช คลอโรฟิลล์จากพืช และอะไรอีกอะ คลอโรฟิลล์มันมีอะไรนะ มีคลอโรฟิลล์จากพืช วิตามินจากพืช ไฟเบอร์จากพืช เราต้องการอยู่แล้ว ในหนึ่งมื้ออาหาร เขาบอก 70% ต้องมีผัก นอกนั้นก็เป็นข้าว คือแป้งโปรตีน ต้องมีคาร์โบไฮเดรต อันนี้คือทั่วๆไป แต่วันนี้เรามนุษย์ทำไม่ได้ วันนี้มนุษย์จะกินผักได้วันหนึ่งเป็นกิโลกิโลเหรอ แล้วคนไม่ชอบกินผักก็เยอะมากในยุคปัจจุบันโดยเฉพาะเด็กๆ เพราะฉะนั้นเขาคิดง่ายๆมากเลย ว่าถ้าสารอาหารจากผักมนุษย์กินลงไปน้อย ก็ทำสารอาหารจากผักให้มนุษย์กินสิ ที่อยู่ในแคปซูลเดียว เราจึงเอาผัก 5 สี ที่มีสรรพคุณแตกต่างกัน เขียวดูแลเรื่องสารก่อมะเร็งโลหิตจาง การดูดซึมก็จะดีขึ้น สีม่วงผนังหลอดเลือด สีเหลืองดูเรื่องดวงตา ป้องกันความเสื่อม สีแดงมะเร็ง สีขาวเรื่องกับท้องอืดว่าภายในขับเหงื่อขับลม สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับ เราสกัดมาเป็นสารอาหารอยู่ในแคปซูลเดียวโดยใช้ 1 กิโลกรัม นั่นแปลว่าวันนี้คุณกิน 2 แคปซูลหวังผลได้ ในการทำความสะอาดกระแสเลือด หลอดเลือดโทษทีครับ หลอดเลือด เมื่อกี้ไฟโตเอส ดีท็อกอะไรครับ ดีท็อกลำไส้ ตัวนี้พี่เอ็มใช้คำพูดง่ายๆ ดีท็อกเลือด สิ่งที่มันเข้าไปมันก็คือนะครับ มันมีสารอาหาร มีวิตามิน มีเกลือแร่นะครับ มีคลอโรฟิลล์ มีไฟเบอร์ พอเข้าไปแล้วเนี่ยมันตอบโจทย์ทุกอย่างเลย เรากินผักน้อยมากไม่รู้ แต่ถ้าเรากินตัวนี้ องค์ประกอบของที่ได้จากผักครบถ้วนใน 2 แคปซูลเจล ลดความเสี่ยงมะเร็งลำไส้ ลดน้ำตาลอย่างเห็นได้ชัด ลองรับประทานครับ ถ้าทานคู่กับงาดำนะ เดี๋ยวพี่เอ็มดีจะพูด มันคือคู่ขวัญเลยอ่ะ มันล้างพิษในระบบเลือด และช่วยเรื่องผิวให้ดีขึ้นด้วย เพราะเรารวมเรื่องวิตามิน E ใส่เข้าไปด้วยนะครับ เพราะงั้นขับถ่ายก็คล่อง ลำไส้สะอาด ผิวเผลดีขึ้น เพราะว่าระบบเลือดเราดีขึ้นถูกต้องไหม และที่สำคัญมันเพิ่มภูมิต้านทาน เมื่อเลือดดีขึ้นนะครับ เม็ดเลือดแดงก็แข็งแรง เม็ดเลือดขาวก็แข็งแรง เม็ดเลือดขาวแข็งแรงก็คือป้องกันเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ และมันสามารถช่วยไฟโตเอสล้างสารพิษในกระแสเลือดได้ด้วย ไฟโตเอสเอาล้างลำไส้ตัวนี้ล้างระบบเลือด นี่คือสุดยอดนวัตกรรมครับ และมันปรับสมดุลสร้างภูมิคุ้มกัน นะครับ เราไม่กล้าพูดว่าไม่ติดโควิด แต่ถ้าเม็ดเลือดขาวเราแข็งแรง เราไม่เป็นหวัดนะ เราไม่มีเชื้อโรคที่เข้าไปในร่างกายเราได้ แล้วทำร้ายเราได้นะครับ และมาป้องกันผิวจากแสง UV ได้ดีด้วย เพราะ ผักผลไม้พวกนี้มันจะทำให้เซลล์แข็งแรงโดยไปที่ผิวได้ด้วย และที่สำคัญเมื่อเลือดดีตับไตดีขึ้น ถูกไม่ถูก เมื่อเม็ดเลือดแดงดีเม็ดเลือดขาวก็แข็งแรงด้วยถูกไม่ถูกเพราะงั้นตัวนี้น่ารับประทานมากๆ